อยากจะเริ่มต้นปลดหนี้เคยลองนึกจัดลำดับหนี้ดูบ้างไหมคะว่าหนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นหนี้แบบไหนบ้างมาค่ะวันนี้เบนจะลองชวนคิดเล่นๆนะคะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะปลดหนี้นะคะเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนอะมาตอนแรกเลยยังไม่ต้องไปตรงไหนเรานะคะมาตั้งสติแล้วเราก็ จัดลำดับหนี้สินของเราก่อนค่ะจัดการหนี้สินของเราก่อนเนาะว่าเรามีหนี้แบบไหนยังไงบ้างนะคะอย่างของเบนเองนะเบนเอาจากตัวอย่างของที่เบนนะคะแบ่งปันเพื่อนๆแล้วกันเพราะว่าเบนต้องบอกก่อนนะเบนไม่ใช่กูรูการเงินแต่เป็นแค่แบ่งปันในส่วนที่เกิดขึ้นจริงจากชีวิตเบนเท่านั้นให้เพื่อนๆให้ทุกๆคนฟังนะคะอย่างของเบนเองเนี่ยก็จะมีหนี้ในส่วนที่เป็นของสถาบันก็คือธนาคารนะคะแล้วก็เป็น non-bank ก็คือที่เป็นสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนะคะหนี้บุคคลธรรมดานะคะก็หนี้บุคคลที่เรายืมมานะคะส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็คือหนี้นอกระบบหรือหนี้รายวันของเบนมีสาม